หนึ่งสองสาม
พ่อแม่ไม่เห็นไม่โดนด่าใจหาเลย อันนี้แก๊งเดียวกันปะเนี่ย พี่ไก่ไปนั่งเก้าอี้พี่ไก่ไปนั่งเก้าอี้นอนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาเลยครับ
ถ่ายภาพก่อน
ที่ปาที่ปาทหารด้วย
สาธุด้วย
Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am,
ปาร์ตี้กัน
laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave. I'm in a tropic club.
I remember the ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
ขอเสียงพี่ๆชาว F-TECH เลยแล้ว วู้ เจอแม่แล้วครับนะฮะพี่สายใจนะฮะ <laughs> ขอบคุณมากครับนะแล้วกลับมาทุกครั้งอบอุ่นทุกครั้งครับผมนะฮะวันนี้เรียกว่าสนุกสนานแน่นอนครับนะฮะโอ้โหพี่ๆชาว F-TECH ครับผมด้านหลังอยู่ไหนครับด้านหลังด้านหลัง วู้
ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพวกเราทีมงานที่ช่วยกันจัดนะครับงานครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรรมการสวัสดิการ นะครับแล้วก็ในส่วนของกรรมการสหภาพแรงงานรวมถึงในหลายๆส่วนนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับทำให้เกิดงานในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้เองนะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พวกเราได้มาร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันนะครับตั้งแต่การแข่งขันกีฬานะครับการร่วมกิจกรรมสันทนาการต่างๆนะครับจนมาถึงช่วงค่ำคืนนี้นะครับที่จะเป็นเรื่องของการสังสรรค์ในช่วงของ ต้อนรับปีใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เวลานะครับก็ทางผมเองก็ขออนุญาตนะครับเปิดในส่วนของงาน Sport Day และก็ New Year Party อย่างเป็นทางการขอบคุณครับ
ทุกคนฮะ พร้อมกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง เสียงแห่งความสำเร็จครับนะกับพวกเราชาว F-TECH ครับ และตรงนี้ครับประธานของเรานะครับนะฮะทุกท่านครับใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ เย่หมดแก้วครับท่านฮะ ช่วงนี้เรียกว่าในส่วนของช่วงเช้าเนาะนะครับมีการแข่งขันกีฬากันนะครับนะฮะช่วงนี้เราจะประกาศในส่วนของผลฟุตบอลกันก่อนนะครับก่อนอื่นเลยครับขออนุญาตเรียนเชิญประธานใจดีของเราครับผมนะผู้ใหญ่ใจดีของเราครับเรียนเชิญมิสเตอร์ฮายาโตะฟูคุดะเรียนเชิญครับ ทีมที่ได้รองชนะเลิศอันดับที่สามได้แก่ทีม สีม่วงครับผมฮะสีม่วงครับเอออ่ายินดีด้วยนะครับขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงฮะสีชมพูครับผมฮะ อ่ามอบถึงช้างครับ ทีมชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ สีเขียวครับผม ยินดีด้วยนะครับแล้วก็ สีฟ้าเรียนเชิญบนเวทีได้เลยครับ ครับนะฮะ อ่ายินดีด้วยนะครับอ่านักกีฬาตะกร้ออยู่ไหนขอเสียงชาวตะกร้อหน่อยเร็ว อ่ายินดีด้วยครับมองกล้อง ยินดีด้วยครับ ก็ในส่วนของครับ เราชนะอันดับที่หนึ่งนะครับนี่ครับนี่ทีมงานของ Finn Holiday นะครับขับมอเตอร์ไซค์ไปจุดพลุให้กับพี่ๆเลยนะฮะนี่ครับก็ยินดีด้วยนะครับกับพี่ๆนักกีฬาตะกร้อนะครับ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แลกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร จะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เอาเอาเอา ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แลกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร เฮ้เฮ้เฮ้ จะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
เราเรเข้ามากับเรเข้ามากับกางเกงตัวที่เสพมาแล้วเว้ย ไม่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  no ไม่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  ไว้มองมองทางไหนก็มากมายสีสันชอบเปรี้ยวหรือชอบหวานชอบน้ำมันก็ซื้อไป ก็อยู่ที่เธอ เพราะที่มันคล้ายกับแก้มเธอ ชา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 ดีดาดีดาวชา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 ดีดาดีดาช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 าดีดาดีดาวชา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 ดีดาวสมัยสมัยไม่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 สมัยไม่ไม่ no สมัยสมัยไม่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  เรื่องให้ตรงกับใจเอาให้ตรงกับฝันชอบเปรี้ยวหรือชอบหวานชอบมันมันก็ซื้อไปใครตาดีก็ได้ ใครตาร้ายก็มีแต่เสีย โอ้คนอย่าดูแค่หน้าตา ซื้อเสื้อผ้าอย่าดูแค่ราคา กางเกงราคาไม่เท่าไร แค่โคโยตี ใจพันว่าเปอร์เซ็นต์ ชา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 ดีดาดีดาวชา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 ดีดาดีดาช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 าดีดาดีดาวชาชา
อยากไป ควายข้ามทะเล ไปถึงทวีปของเรา ออกเป็นเผ่าต่างๆนอกรองอเมริกาอีสานกู อีควายชอบทะเล ไปถึงทวีปของเรา ออกเป็นเผ่าต่างๆ ครอบครองอเมริกา แปะผมเป็น แค่คือชอบนั่งมีกิน สารเฮายิ้ม ล่าเริงและชอบเป่าแคน ไปบูชาสีพระหยุด อีสานเลยเหลือแต่หา วิ่งสูงไปเลยวิ่งสูงไปเลย ลมเพลพัดใจโอ้ บทเพลงพันท้ายที่ยาวไกล กูสาดูดีความจน แค่อยากให้เจ้ารับรู้ เพียงอยากให้เจ้ารับฟัง ลมเพลมฟ้าร้องพัดทางเป็นลำธารว่า เป็น เดินทาง ตามความมาความรักแม่คนงาม โอ้ย ว่าไง
ใส่ว่าสิมีกันและกันขอบคุณด้วยครับ
อย่าไป
ว่าสิหักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
ด้านหลัง
ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบอกแรงใจใส่ว่าสิมี แค่
ขอเสียงนะครับมือกลองหน่อยครับขอเสียงหน่อย
ทวงสัญญา ของเธอโดนจอง ไปไม่จอยมาหัวคืนมา
เมื่อวานทำให้ออมร่อน
อ่าฮะ
เล่นอยู่มาสองเบรก กลับบ้าน
ทำไมอ่ะ
แต่วันนี้
เออ
จับรางวัลอยู่สองช่วง
ครับผม
นอกนั้นเต็มหน้าเวทีเลย
สาดความสุขความสนุกให้กับพี่พี่ F-TECH เต็มที่ฮะ
ครับผม
อ่า
มา
ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจด้วยครับ สุดยอด
โอเค เป็นของตัวเองแล้วนะฮะหลังจากที่ซักให้มาตลอดเลยนะ รับเลยนะครับ คุณว่ารับเลยนะพี่เมฆนะ
เรียกว่าใครมั่นใจในตัวเองว่าเต็มนะชุดปาร์ตี้ชุดนอนลุกมาเลยครับลุกมาเลยฮะ
ครับผม ได้ครับ เดินโชว์ตัวหนึ่งรอบเสร็จแล้วเข้าข้างในเลยครับ
ยังไงครับ
แล้วเดี๋ยวเราประกาศผลรอบสามฮะเบรกสาม
Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, go fire away, away. But I'm a heavyweight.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  But I'm a heavyweight.
มาตอนนี้หัวใจน้องอยากให้มองทุกวันกันใจ ใจได้เลย รับรองเธอเธอน้องแค่ไหนที่จำได้สบายได้ควงแขนกับพี่ชายไปไหนมีการเล่นกันเออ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 สตอเล่นทองอยู่แล้วเป็นผู้ชายคนนี้ ตอนที่มันคนนี้รักทุกคนทุกวันสตอเล่นทองอยู่แล้วไม่เคยรักใครผ่านผ่านเป็นผู้ชายคนนี้ ตอนที่มันคนนี้รักเพลงจนเกิดเป็นฟังเออต้องต้องได้ เออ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 
เป็นผู้ชายมันดีลูกน้องที่มันแบบนี้รักในสุขที่ทุกวันสตอเล่นทองอยู่แล้วไม่เคยรักใครผ่านผ่านจากนี้ก็จากเดินนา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 นเลย รอได้ถวยได้ถวยเธอนั้นสวยมาใจผู้ชาย คนเขาลือว่าเธอใจง่ายชอบลอยตาย พวกผู้ชายไม่สำนา แต่มาไว้กินเลือดกอง
กองเลือดกองลม ทำอะไร ยังไม่ควรมา ผู้มีอนาคตไกล ที่เธอไม่เหมือน ในมองในใครเดเสมาเดเสโบ มันรักพังมันลาย ใจอยู่อย่างไรหัวใจดวงเดียวแหลกลา
ตึง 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 ตึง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 
Happy birthday to you Happy birthday to you เรียนเชิญคุณเด่นชัยบนเวทีเลยคุณเด่นชัยอยู่ไหน เอามา เฮ้เฮ้ เราจัดให้เลยน้องๆจัดการหน่อยน้องๆจัดการหน่อยน้องๆอ่ะ อีกรอบอ่ะ
เฮ้เฮ้ช่วงนี้ครับเรียนเชิญคนมอบรางวัลครับ พี่วุฒิชัยครับพี่วุฒิชัยอยู่ไหนครับ พี่วุฒิชัย เย้ เฮ้เฮ้
เรียนเชิญท่านผู้บริหารด้วยฮะท่านไหนที่เป็นเจ้าของเงินห้าร้อยบาท
เรียนเชิญพี่วุฒิชัยนะครับมามอบรางวัลนะฮะ ให้กับเจ้าของวันเกิดของเราฮะ เย้
บัวลอยไปไหน
นะครับนอกจากกระเช้าแล้วยังมี
ขอเสียงร้อง
สนุกกันต่อนะช่วงสุดท้ายแล้ว
มอนิเตอร์หน่อยครับ ขอเสียงร้องมอนิเตอร์หน่อยเร็ว
เฮ้ เฮ้เฮ้
ไม่ไม่ออกครับไม่ไม่ออก ไม่ร้องไม่ออกครับมอนิเตอร์ครับ
เงินห้าร้อยจากหัวหน้างานด้วยนะฮะ ไปหาเองครับว่าใครให้ครับเจ้าของวันเกิดฮะ เย้
ไม่ให้นารนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา ดีนะไปกับดุเมืองกลวงที่คนข้างรักนั่งน้ำตารวนมันเจ็บ สวนพุ่มพวงรู้หรือเปล่าเที่ยวมาไทยไม่เหมือนเดือนเก้าจะถึงแสน
ขออนุญาตครับ
เอามาทำไม
สู้
ไปหรือไงเราเดือนเราหมดอายนึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายที่ว่าช่างน่าสงสารเสียนี้ก็ไรเราโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาที่ไหลใครก็รู้
ลูกสารเต็มที่
สุดท้ายแล้วด้านหลังมาสนุกพร้อมกัน
คืนนี้ไม่มีความหมาย
คืนอยู่ไปยังไม่ขอมีกับใครซึ้งที่คิดถึงจริงขอให้โชคดีโชคดีนะพี่ไม่ว่า
ฝากเสียงมา อวนลาลำบากทุกคน สุดขอบฟ้า ปลาดิน สุดเววาน้ำตาแทบหล่น จากพี่น้องต้องยากทนเมื่อยามฝนลงต้องทนเหน็บหนาว โยกกันไว้ก็โยกกันไว้ หน้ามรสุมเป็นลมทางก็กระบุ เคยได้พูดคุย ตาหน้าไม่ค้าขายข้าว
เอวเด้งเอวเด้งฮะโอ้โห
สาว และโยงยอง
ชะ
ใส่หมอโส มองดูตัวเรา ยอดเล็กโตเอาพวกพวกเผาตั้งวงกินเหล้ากับเรา ยกกันไป
สิ่งเดียวที่ขอร้องเธอก่อนไป สิ่งเดียวที่อยากให้ใจเธอรับรู้ น่ารักเลย สิ่งเดียวที่อยากให้เธอคิดดู ไม่รู้ไม่คิดก่อนจะจากฉันไป ลองคิดดูให้ดีสักหน่อย สาวกเสกอยู่ไหน แล้วค่อยบอกลาจากกันไป ลองทบทวนดีๆในหัวใจ ยังรักฉันไหมคนดียังไง ยังไง รู้กันเองที่ผิด ที่คิดมีใจให้กับเขา หรือเธอเบา ที่ทำให้เราบาดหมางคิดแยกทางกันไป ใจเราที่นั้นไม่หวั่นไหว บนชีวิตของเราเราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงที่รักเธอเป็นแสงรำไร ในคืนที่โลกจะ เป็นเพียงใต้เส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายเราเดินขึ้นไป แสงรำไร ฉันไปจนถึงแสงสุดท้าย
ฝ่ายชายคนที่ได้เป็นขวัญใจนะครับพี่พี่ชาว F-TECH ครับ ขอเสียงปรบมือกับคุณหมีครับผมคุณหมี มาแล้วฮะ
พี่หมีอยู่ไหนฮะอ่ามาเลยครับมา
มาแล้วฮะ พี่ชัยขออนุญาตนะครับ มอบรางวัลนะครับให้กับชายหนุ่มของเราก่อนขวัญใจมหาชนนะฮะของพี่ชาว F-TECH ครับ อ่าโอ้โหหอมหัวใจหมีแล้ว
แกแต่งตัวยังก็โฟมาโฟมากระโตโฟกระโตโฟกระโต
ขอเสียง เฮ้ย สาวสวยที่ได้ไปขวัญใจชาว F-TECH ครับคุณเดบูล่าครับผมสัมผัสมือฝรั่งเศสหน่อยอ้ายดูนี่มือนิ่มมากเลยอ่ะ
โอ้โหไอ้นี่เอาทุกอย่างเหมือนกันเนาะ
น่ารักน่ารัก
เอามาจับฉลากเลย
อ่ะฮะ
ฉลากอยู่ไหนน้องทิชาเอามาเข้าไปกดไลค์แล้วก็เข้าไปเล่นเกมเดี๋ยวผมจะแจกตัวนี้ที่
อ่ะฮะ
F-TECH อีกหนึ่งตัวนะครับหลังจากนี้อีกหนึ่งเดือนนะฮะ
ตัวนี้เลยเหรอ
ใช่ครับตัวนี้เลย
รหัสครับสองศูนย์แปดศูนย์สามสองหก คุณสลาวุธเสนาพิทักษ์ครับอยู่ไหมฮะ สลาวุธ
โอเครับมอบเลยครับ
รับมอบเลย เออใจเย็นเอา
อ๋อสีน้ำตาลโอเค
ผมดูทรงแล้วพี่วุฒิเนี่ยจะเลือกแล้วนะฮะ
<laughs> โอเคขอเสียงปรบมือให้กับสมาชิกเรานิดนึงนะครับ
อะไร
ครับ สวัสดีครับ ก็ที่นี่ก็ทีมงาน F-TECH ทั้งหมดนะครับ แต่ว่า สิ่งที่อยากจะบอกวันนี้นะครับ ก็คือ สำหรับที่ทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่ได้สัมผัสฟินฮอลิเดย์ นะครับ ผมสัมผัสมาแล้วทุกครั้งนะครับ ฟินทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆนะครับ หรือใครที่ยังไม่ได้ลองสัมผัสฟิน ลองสัมผัสดูนะครับ ไม่เคยผิดหวังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งใหม่ ๆ ที่ฟินทำให้ นะครับ เกิดขึ้นแล้ว ผมบอกได้เลยว่าฟินสุดๆนะครับ ไม่มีอะไรที่ผมบอกว่าณนาทีนี้ ผมว่าฟินทำได้ ทุก step นะครับ คือ สมกับเป็นคำว่าฟินจริง ๆ นะครับ คุณเข้าถึงคำว่าฟินฮอลิเดย์ที่คุณตั้งชื่อทีมงานของคุณจริง ๆ ครับ ทุกส่วนสมบูรณ์แบบครับผม ขอบคุณครับ